เขาระหว่างโอเว่นกับกูมาใครเอาเฟเก่งกว่ากันครับ
<coughs> รูเลอร์ครับ
ไปฉีกเลยเหรอ
รอดูเลยคืนนี้รูเลอร์มาแน่
เอเว่นมีคน donate มาร้อยห้าสิบบอกว่าพี่โอเว่นแอชหน่อยครับตอนนี้ผมอยากลองคินเด็ดใช่ป่ะไม่ไปเวทมันสไตล์เดียวกับคินเด็ดอะเราต้องฉีกเลยเราต้องฉีก
เบลเวตไงพี่ นาซัต
เราฉีกออกไปเลยเราฉีกออกไปไหนๆเขาก็ buff patch นี้มาอีกรอบซึ่งแต่ผมอยากเล่น Neeko on hit นะเว้ยผมไม่อยากเล่นเนโกเวทอะผมไม่ชอบอะ skill ไม่โดนแล้วมันโดนโดนลงโทษเยอะเกินอะโอเพสไปนั่นแหละมาเอา rune คินเด็ดอะมาอัพ W นำอืมน่าจะต้อง Q นำเหมือนเดิมเว้ย Q นำ W ตาม
ขอสอบถามครับ หลังเลือกตั้งแล้วระหว่างเสียงข้างน้อยกับเสียงข้างมากข้างเธอเป็นเราได้ไหม
Nakama.
Richman Shop ผู้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน จะเติมเกม LOL ก็ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ได้ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมผ่านเว็บไซต์ richman shop dot com ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือช่องทาง Line Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้านะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมอื่นๆอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Roblox Riot Steam GrabFood Line Tinder อยากเติมเกมแบบสุดคุ้มสุดไวเติมก่อนจ่ายทีหลังต้องนึกถึง Richman Shop นี่ไงเจรมัดเนี่ย โอ้โหแต่
เออดีแล้วที่กูไม่กดอาเฟกรอบอะ
แต่นี่น่าเล่นเวทว่ะมันแบบไม่เอาอะอยาก ไม่หรือพี่ต้องเล่น on hit
ลีออน
แต่ไม่ก็ Q สักสองขั้นผมอยากให้ Q มันฟาร์ม wave ไวๆเว้ยเจรมัดก็ต้อง on hit ป่ะไม่งั้นสู้ไม่ได้
On-hit ดีกว่าเอามาใครได้สามตัว ถ้าสมมติว่าพี่จะเลือก On-hit กับเวทนะ
อันนี้วิธีดูละมัดนะครับถ้าละมัดเดินถอยไปแกแสดงว่าไม่มีเพื่อนแต่ถ้าละมัดเดินเข้ามาเมื่อกี้แสดงว่าตรงตรงนี้มีเพื่อน
พี่จำผมได้ไหมที่ผมเล่นซีดีแล้วผมเอา skill Q ยิงยิงขึ้นข้างบนเรื่อยๆแล้วมันอ้อมมาดักตรงนั้น
อ้อมมาซัดหน้ามึง <laughs> ยิงจังเลยสัส
เออ สัตว์อะไรวะกูก็แค่ยิงเล่นๆป่ะเห็นต้องอ้อมมาดักกันขนาดนั้นเลย
เอาแผนกลางนี่
ไอ้แม็กแพ้แผนการเราแพ้ทุกเล่นเลยนี่ผมจะขึ้นอันนี้ปึ๊บปึ๊บอาเบลูนอยู่ไหนวะ
เลย
อ๋ออยู่นี่เหมือนจะเริ่มบนนะพี่ หรือว่ามันไม่ให้ช่วยก็ไม่รู้
เสียงไมค์ใครกิ๊ก
น่าจะไปผม
อยากว่าคิวนั่งสักสองขั้นไว้คิวแรกมันเบาไป minion มันไอพี่เตรียมตัวพี่แปลงเป็น minion ละเป็นเนียนก่อนแมน minion ตีไก่เฮ้ยทำไมกูวิ่งช้ากว่า minion อีกไอ้เหี้ยเกม มันปรับความเร็วขึ้นที่ minion อ่ะแล้วกูวิ่งอย่างช้าเลย ตีไก่สี่ตัวไอพี่บ้างไง เป็นไงพี่ได้โค้ดเลย
โคตรทุเรศเลยอะ ได้แฟดด้วยพี่เมื่อกี้
อ๋อเหรอไปด้วยเหรออ๋อเออว่ะ
ใช่เพราะผม skill E ไป
ไอ้แม็กเต็มตัวแวมยิงตัวตีไก่นี่มันดูง่ายมากนะมีสี่ตัว
ป่าอยู่บนครับ
อ๋อมาละ
เข้าเลยนะเข้าเลย
เออ นายนะพี่
แปลงร่างมันบอดด้วยแข็งหน่อยครับใช่
อันเนี้ยหนักสุดละแปลแล้วเป็นวอร์ดอะ
ว้าย
แม็กพี่มาอีกแล้ว ไม่แต่เรามัดมาว่ะเฮ้ยแต่กูไม่เนียนนะว่ะกูต้องตีก่อนเฮ้ยเรามัดมากูไปแล้วแม็ก มันไม่เนียนแล้ว มันรู้แล้วตัวไหนเนโกะอ่ะพี่วสันกลัวเนโกะ เฮ้ยอะไรอ่ะบับเบิ้ลเวสสูตรไหนเนี่ยเมื่อกี้ผมเดินไม่พร้อม minion เมื่อกี้ดูดิดูดู เออไอ้เชี่ยมันนี่เลนบนมันเดินเร็วว่ะเลนข้างอ่ะที่มันปรับมา สัตว์ Surprise motherfucker โอ้เจ็บเจ็บเดินออกเดินออกเดินออก เดินออก <laughs> กูบอกเลยกูไปสุดอ่ะแล้วกูหลบสุดอ่ะ <laughs> เหี้ยมันเชี่ยเลนข้างมันวิ่งไวว่ะคนดูเชี่ยตลกว่ะทุบร่างปลอมซะโยกเลย มันตลกหนึ่งทุบร่างปลอมมันก็ปัก หาจัด
ได้ละ
ได้ตันละยี่สิบห้าเลยนะพี่
อะไรแม็ก อะไรนะ
เกือบแตก
ได้ตันตั้งยี่สิบห้าเลยนะ
เอ้ย
เสร็จหน้ากระตาทีอย่างนั้น
แต่ ออโต้ สวย
ละมัดอยู่กลางครับ
ตีลิฟต์เหรอละมัดแถวๆบนนะพีอยู่ไหนไม่รู้งั้นผมก็แปลงเป็นเลสวะรอละมัดมาตีน่าจะมีจังหวะที่กูแปลงเป็นเลสแล้วรอคนมาตีเอาไอ้ตัดตลกน่าดู <laughs> แต่เราก็ auto ไปก่อน auto auto
เป็นตัวบางๆ อาจจะคุ้มพี่
สักพักไอ้แม็กอาร์ใส่เลสที่แบบเฮ้ยเชี่ย
เขาเขาไม่ลึกแล้วพี่ <laughs> โดนไปสองรอบ
เอาละมัดมาเวทไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โหหมดป่าเลยไอ้เหี้ย
ซับกับป่าอย่างละรอบ
รับอยู่เว้น ไกลมาก
ไม่โดนระเบิดไม่โดนไฟ
ไปถึงอ่ะช้าไปหน่อยนึง
วิ่งสัตว์เลย เออ
ดันดันดัน
เดี๋ยวนะละมัดมันออกไอ้นี่เหรอรองเท้าเหลือง
มันต้องเป็นบูทบูทออฟสวิฟเน็ตไม่ใช่เหรอ
อยากแก๊ง
ไม่ถามว่าตานี้ไม่ออกรองเท้ากันเวทจริงเหรอซีซีทุกตัวนะ
พี่ไม่ใช่เวท
มาถึงซีซีอ่ะ ประธานศาสตร์
ฟังออกเป้า NaKaMa บอกว่าซีซี
พูดว่าอะไรนะ เหมือนโอ๊กเลยว่ะเว้น
นี่ผมไม่ได้เหมือนคนสว่าหมาแบบนั้น
คุณซูแล้วคุณซูแล้วเขาวอร์ดเขาน่าจะวอร์ดในนี้นะไม่งั้นละมัดไม่น่าเวทป่าแม็กเว็บนี้แหละพี่รับก่อนพี่รับก่อนพี่ว่าตัวตีใกล้เนียนกว่า
ผมกำลังรอ regen mana อยู่พี่ เข้าไปแล้วพี่
อะไรอ่ะ มาแล้วเนี่ยเนี่ยเดินนำมาเลยอ่ะ
ไม่เอาเลยเขากลับเลยอะ
อันนี้เนียนมากอ่ะดูดิ เชี่ยเนียนปะเนียนปะอันเนี้ย อยู่ปะ
ถ้าดูดีๆจะไม่เนียนเท่าไหร่พี่
เฮ้ยอันนี้ไม่เนียนแล้วแต่เนียนที่อะไรเดินกลับไปแก <laughs> มินเนียนไข่ไอ้สัส เฮ้ยที่นี่ก็เวทป่ากูจังเลยมึงอยู่ไหนได้ละมัดว้ายอยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ย โอ้โห ไม่มีตินะพี่
นี่เขาเวท เขาเวทป่ากูไม่หยุด
มินยอนไม่รู้อยู่ไหนน่าจะกลับบ้านไป
นะครับไปพี่
เฮ้ยผมสมัยทันปะวะเอาไม่ได้ด้วยนี่วะไอ้แม็กไม่วอร์ดสองอันว่าไง
รออยู่เลยว่าจะขยับเมื่อไหร่
แต่
เฮ้ยเต่ามา
มาเด็ ก็มาเด็
อ้าว
เห็นกูเป็นป่าทางเรื่องเราเวทกูจังไอ้สัสไอ้แม็กดันมาซ้ายๆดิพี่จะเอาบูบับมัน เฮ้ยงั้นมามามางั้นมาให้หมด อาจารย์ไม่อยู่มันเดินงั้นนะ ฆ่ามันเวทป่าหัวไอ้เหี้ย หมางทีม
เฮ้ย พอแพนดิออนหาย
เห็นกูพามช้าหน่อยเวทกูจังต่อไปก็รูเดนรูเดนอะไรวะ
มาชาวทูต
ไม่เป็นหกหนึ่งแล้วว่ะชนะแล้วไอ้สัตว์
เขาบอกแล้วใครบอกให้ผมเล่นแอป
แพนทอนที่ต้นเกมซัดไปศูนย์สาม
ที่กูบอกว่าดอก มันไม่ยอมเดินแก๊งอ่ะแคนที่ออน
แฟด เฮ้ยโอ้โหหลบไม่ทัน
วันฮิตนะเว้ยพี่ชาย <laughs> ตัดตีสามทีแตกเลยโคตรแรงเลย
อะไรผมทั้งนั้น
ถ้ามึงไม่บอกมึงจะเอาต่อว้ายเว้น
พี่ผมโดนพี่
สู้ได้สู้ได้สู้ได้
ว้ามันเดินหลบไม่ทัน
on-hit นะจ๊ะ on-hit นะจ๊ะ
เจ็บเจ็บเจ็บเฮีย
on-hit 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 นะจ๊ะ
เฮียลืมไอสัตว์ไม่มีทอนเมลแล้วไอ้เฮียตีไปเจ็บเอง
พี่ต้องออกอะไรนะเว้น
นาชองอ่ะ
เอาแล้วเมื่อกี้เห็นวาร์ปกลับ <laughs> กลับเลย
ห้าวะดิ
น้ำมัดอยู่วิ่งเข้ากลางแล้วนะ
ผมว่าไม่ได้วิ่งเข้ากลางพี่วิ่งเข้าป่าพี่อะ
มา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 ที่นี่แม่งเวทแต่ป่ากู เนี่ยฆ่ามัน ตายไปไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเวทป่าคุยแลเอา วอร์ดเหลืองมาเล่นเนี่ยฮะติ๊งตองวะเนี่ยหานี่มาโคสูตรเวทได้ทำถูกนะแต่ว่ามึงเอาอะไรของมึงมาเนี่ยไม่กะว่ากูแบบ
สเตลวอร์ด ไม่ได้
มองเห็นเลยไง on-hit แต่ดามูด แต่มังกรละเฮ้ยละมัดอยู่บนใช่ถ้ามันไม่กันป้อมกันเลย ในโค้ดแรกๆมันต้องต้อง nerf W อะ on-hit แรงเกิน
ได้พี่
ได้ เอ้าไม่รอกูถึงก่อนนะ
หาย
โอ้ไม่ทัน
วิ่โหเอ้ยหลบไม่ทัน
นี่น่าจะรอพี่เข้ากันรีบดิ
วัยรุ่นมันก็ต้องใจร้อนปะวะให้ไปลงไปล้อไม่ได้
เอ ดับเบิลยู ผมเต็มแล้ว
ขนาดมันยังมีบางหน่วยงานยังไม่รีบ
หกสิบวันไงพี่กำหนดการแล้วอะ
เออ
พวกพี่อะรีบ
นานเกินเฮียกำหนดการอาซัดเขาได้วินของหลักเขาแล้วนะ
อันนี้อะเหรอ
อาซัดออกเทีย
เนาะ
ไม่ไม่พี่อันนี้อันนี้
ร์ทั้งเฮียเลย
อันนี้
ฮะ
มันมันออกเทียร์ทำไมนะซัดอะ
มานาหมดนี่พี่เดี๋ยวมานาหมด
นึกไม่ถึงขนาด
นาชอละนาชอละได้เวลาแก๊งนาซัดละที่เล่นบิวนี้เก่งกว่าบิวปกติบิวปกติมันได้ทีเดียวไง get ปะแบบคุณ อี คิว แล้วคุณก็ออกแค่นั้นอะ อันนี้คุณแบบแค่แค่ยืนตีอะคุณแค่ auto attack ไปเรื่อยๆทำไมมันไม่สลับเลนทันทีวะพกเมาอยู่ล่าง พกเมาคนเดียวนายแม็ก ไปก็โดนกูไอ้สัส
ไอพี
คิวไปแล้วขอรถถัง
กด กดโกดหนีวะ พี่เป็นวอร์ดไอ้แม็ก มันจะมีคนมากระทืบมึงแน่นอน
น่าลงไปล่างแล้วมัดอะ
เรียบร้อย <laughs> ป่าไก่
เอาแฟดโอเคเอาเรามัดอยู่นี่
แปด
ตายเลยตีสามที
โดนล่อ
นี่เป็นหน้าโรมตีสามทีแตกเลย ไปอยู่เว้น ชนะแล้วอีก
มองอยู่ล่างเลยพี่
เฮ้ยพกเมาเอาเอาเอาโนแฟด
เอ้า
แต่
เอ้า
แต่ตัวปลอมเพื่อนชนะแล้ว
<laughs> อันนี้
เฮียหลอกแบบ
มันจะทำอะไร
หลอกแบบละเอียดยิบอะผมบอกเลยยืนนิ่งกะให้มันยืนนิ่งแล้วกด ดับเบิลยู สุดท้าย <laughs> แล้วเขาวิ่งตามตัวปลอมด้วย เวนเนโกะว่าไง
มีกดเชี่ยอะไรผมทั้งนั้นเกมเนี้ย
จริงจริง
ในล่างอย่างแบก
น้ำมันมันไม่แก่งล่างอ่ะ <laughs> มันมันไป
ดู damage
มันไปโซนป่าบนให้นาซัตอย่างเดียวเลยเว้ยไม่รู้โซนทำไม
ดูท่าวับ
หลอกเป็นผีเลยครับต่อไปนาซัตดัตเบด
ไอคนดูตัวไหนว่ามาเดี๋ยวเล่นให้ดู
<laughs> นี่ไม่ตายเลยว่ะได้คลิปแล้วนะเว้นว่าไง
กิฟสั้นอยู่นะพี่
พี่ไม่หาแคทบอยหากว่าคนดูรักแคทบอย
วิ เอ <laughs> อเดี๋ยว โอ้ยบอยมันไม่ได้หาทีมันโง่ไอ้สัตว์
คนดูมันรักแคทบอยคนเดียวแล้ว
ไอ้ผมเล่าให้ฟังมาดูไอ้แคทบอยมันเล่นเนโกะซับแล้ว
ออกเกมนั้น
ยู
ทีม ไอ้นี่
ยูมี เอ ดีพ่อมึงไอ้สัตว์
อะไรนะ
ถามว่าเล่น เอดี
อ๋อ
ตัวไหนดีแม่งบอกยู
เอ่อ เลนมันมีสักเลนหนึ่งอะได้ inhibitor เลนที่มี inhibitor จะมีรถถังตัวใหญ่ใช่ไหมแล้วแคทบอยมันไปก๊อปรถถังตัวใหญ่แต่มันเอารถถังใหญ่ไปดันเลนที่ไม่มี inhibitor แล้วศัตรูก็ไม่เอะใจเฮียอะไรแล้วแคทบอยมันก็ skill ใส่ เฮียผมอย่างงงเลยบอกเดี๋ยวก่อนนะ คือมึงไม่สงสัยเหรอว่าเลนเนี้ย inhib มึงยังไม่แตกมันจะมีรถถังคันมันจะมีกันดั้มได้ไง
คาริต้าพี่คาริต้าคาริ
อีฝ่ายมันเกินเยียวยาเกินตานั้นอะ
ก็ดูอยู่